ใครที่กำลังไปทะเลนะคะโปรดระวังด้วยค่ะ เพราะว่าคลิปจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะ ได้บันทึกภาพขณะที่สปีดโบ๊ทค่ะนำเที่ยวของเรือวนิชของบริษัทนารายมามารีนค่ะแล่นไปเจอเรือหางยาวนำเที่ยวถูกคลื่นลมพัดแรงล่มกลางทะเลบริเวณเกาะพีพีเลนะคะตำบลอ่าวนางจังหวัดกระบี่ค่ะ โดยในคลิปจะเห็นผู้ประสบเหตุทั้งหมด 3 คน เป็นนักท่องเที่ยวชายชาวจีน1แล้วก็เด็กหญิง 1 คน แล้วก็คนขับเรืออีก 1 คน พยายามเกาะหัวเรือหางยาวที่จมลงไปทั้งลำนะคะเหลือเพียงแค่ส่วนหัวโผล่ขึ้นมาท่ามกลางคลื่นลมแรงซึ่งทั้งหมดไม่สวมเสื้อชูชีพลูกเรือของสปีดโบ๊ทเลยต้องใส่เสื้อชูชีพว่ายน้ำฝ่าคลื่นนำเสื้อเนี่ยไปให้ใส่ค่ะ จากนั้นใช้เชือกผูกลากตัวผู้ประสบเหตุทั้งหมด 3 คนมาขึ้นเรือสปีดโบ๊ทได้อย่างปลอดภัยค่ะ ทางนี้นะคะคาดว่าเรือลำดังกล่าวค่ะน่าจะฝ่าฝืนคำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ออกประกาศเตือนเรือเล็กงดออกจากฝั่งเพราะทะเลนี่มีคลื่นลมแรงโดยเฉพาะทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนค่ะบริเวณที่มีฝนตกก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรด้วยกันไปจนถึงวันที่ 18 กรกฎาคมค่ะขณะที่เรือของบริษัทนารายานานะคะเคยช่วยนักท่องเที่ยวที่ประสบเหตุคล้ายคลึงกันมาแล้วของเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ที่ผ่านมาค่ะเรือหางยาวที่บรรทุกนักท่องเที่ยวด้วยกัน 7 คนเกิดล่มบริเวณเกาะลาดิงค่ะห่างจากเกาะห้องจังหวัดกระบี่ประมาณ 300 เมตรค่ะโชคดีนะคะที่เรือภูเก็ตนารายามามารีนค่ะที่บรรทุกนักท่องเที่ยวรัสเซียยูเครนแล้วก็ยุโรปจากภูเก็ตนะคะผ่านมาเห็นเหตุการณ์แล้วก็เข้าช่วยไว้ได้ทันแล้วก็นำนักท่องเที่ยวส่งเกาะห้องได้อย่างปลอดภัยด้วยเช่นกันค่ะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารานะคะหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ค่ะปักธงแดงตามแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลต่างๆเช่นเกาะไม้ไผ่ทะเลแหวกแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวห้ามลงเล่นน้ำเพื่อความปลอดภัยค่ะพร้อมจัดเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมให้การช่วยเหลือหากมีเรือประสบเหตุค่ะส่วนสำนักงานป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่ค่ะประกาศแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยทั้งหมด 8 อำเภอนะคะให้เฝ้าระวังอันตรายจากน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มค่ะที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะเนื่องจากฝนตกต่อเนื่องหลายวันค่ะทำให้ดินอุ้มน้ำไว้มากประชาชนที่อาศัยริมแม่น้ำลำคลองนะคะต้องเตรียมขนย้ายทรัพย์สินและก็สัตว์เลี้ยงไว้ที่ปลอดภัยค่ะโดยในระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 18 กรกฎาคมค่ะเนื่องจากนะคะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะกำลังแรงและก็จะมีฝนตกหนักค่ะและหนักมากในบางพื้นที่นะคะทำให้ท้องทะเลเนี่ยมีคลื่นลมแรงสูง 2-3 เมตรด้วยกันแล้วก็อาจทำให้เกิดพายุและมีลมกรรโชกแรงนะคะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเรือขนาดเล็กงดออกจากฝั่งนะคะและขอให้ประชาชนเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
ครับ เปิดประตูข้างหนึ่งไปเร็วๆ
เบาได้ วางเลยวางเลยวางเลย
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามาเลย
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา